ชนิภาปูฝายค่ะวันนี้ครูขมจะมาพูดถึงเรื่องการขับร้องเพลงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3ค่ะการขับร้องเพลงมีหลักการขับร้องนะคะจะทําให้เพลงของเราไพเราะเรามาเริ่มกันเลยค่ะสําหรับสัปดาห์นี้นะคะเรามาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะเรื่องการขับร้องค่ะการฝึกร้องเพลงค่ะก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ การฝึกอ่านนะคะเนื้อร้องให้ถูกต้องตามทำนองและก็จังหวะนะคะแสดงอารมณ์ท่าทางให้เหมาะสมกับบทเพลงฝึกอ่านเนื้อร้องตามลักษณะคำประพันธ์ฝึกอ่านเนื้อร้องตามวรรคตอนของจังหวะและฝึกอ่านเนื้อร้องตามทำนองเพลงค่ะต่อมาค่ะหลักการขับร้องเพลงนะคะก็จะมีอยู่5ข้อด้วยกันนะคะได้แก่ข้อที่1ค่ะ ฝึกอ่านเนื้อร้องตามลักษณะคำปรันพันให้ถูกต้องและชัดเจนนะคะนักร้องจะต้องมีนะคะในข้อนี้ 2. ฝึกอ่านเนื้อร้องตามวรรคตอนของจังหวะเพลงค่ะ 3. ค่ะฝึกอ่านเนื้อร้องตามทำนองเพลงค่ะสำหรับข้อ4ค่ะก็คือฝึกร้องเพลงให้ถูกต้องตามทำนองแล้วก็จังหวะของเพลงนะคะและข้อที่5ค่ะข้อสุดท้าย แสดงอารมณ์สีหน้าท่าทางให้เหมาะสมกับเนื้อหาของเพลงเช่นบทเพลงที่มีความสนุกสนานนะคะก็ควรร้องด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะและบทเพลงที่มีบ่งบอกถึงความเศร้าเราก็ควรแสดงสีหน้าท่าทางให้เศร้าเช่นเดียวกันค่ะขอมีตัวอย่างให้หนักเรียนชมกันนะคะในการ ร้องเพลงแล้วก็แสดงอารมณ์และสีหน้าท่าทางนะคะให้เหมาะสมกับเนื้อหาของเพลงค่ะไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้ชมตัวอย่างกันไปแล้วนะคะทีนี้เรามาฝึกร้องเพลงกันบ้างนะคะเราจะยกตัวอย่างเพลงในบทเรียนมาสักหนึ่งเพลงนะคะก็คือเพลงในน้ามีปลาในนามีข้าวค่ะก่อนที่เราจะ ร้องเพลงในน้ํามีปลาในนามีข้าวเรามาอ่านเนื้อเพลงกันก่อนค่ะคําว่าส้อยนักเรียนไม่ต้องอ่านคําว่าส้อยนะคะคําว่าส้อยคือการร้องซ้ำค่ะในน้ํามีปลาในนามีข้าวจนถึงให้ชาติไทยไปสานนั่นเองค่ะเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะในน้ํามีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอนุภาพพ่อขุน รามคําแหงค้ําจุนให้ชาติไทยภพยสารอนุภาพแปลว่ามีอํานาจหรือเดชภพศสารแปลว่ากว้างใหญ่ค่ะสร้างทํานาไร่ทั่วแคว้นแดนไทยเราถ่ายเราวานหมากม่วงหมากขามหม,มากคราวหมากกลางหมากม่วงก็คือมะม่วงหมากขามคืออะไรคะมาขามนั่นเองมากคราวล่ะคะ มะพร้าวและมะกลางคือเป็นชื่อหมากชนิดหนึ่งค่ะในแต่ละท้องถิ่นมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปและมีรสฝาดก,กว่าหมากชนิดอื่นค่ะพืชผลต่างๆล้วนงามตระการตระการแปลว่างามทีนี้มีคำว่าส้อยต่อนะคะส้อยปุ๊บนักเรียนก็ร้องในานา้ำมีปลานในนานาม,มีข้าวจนถึงให้ชาติไทยไปสารนั่นเองค่ะต่อค่ะสร้างบ้านแปลงเมืองให้เกียรติไทยลือเรื่อง ไปทั่วทุกถิ่นฐานจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายปวงลาดทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญทีนี้มีคำว่าซอยนักเรียนก็ร้องในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุน รามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยภัยาลมาดูความหมายของเพลงนี้กันค่ะในน้ำนะคะมีปลาแหวกว่ายในนามีต้นข้าวที่สูงค่ะทำให้ชาวนาเก็บเกี่ยวพื้นดินในสมัยนั้นนะคะมีความอุดมสมบูรณ์บ้านเมืองมีความสุขค่ะเพราะพ่อผุานรามคำแหงนั้นได้ปกป้องคำจุนให้ชาติไทยอยู่ได้รุ่งเรืองเป็นสุขค่ะ มีทั้งต้นมะม่วงมะขามมะพร้าวและมะปรางมีพืชผักผลไม้มากมายไปทั่วผืนดินของประเทศไทยค่ะทําให้ประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรืองมีเกียรติไปทั่วทุกแผ่นดินไทยประชาชนมีการจุงวัวไปค้าขายขี่มา้าประชาชนทุกคนจึงมีความสุขสําราญสบายใจค่ะโอ้โหในสมัยนั้นนะคะร่าอยู่จริงๆเลยค่ะเรามาฝึกร้องเพลงกันเลยค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่34ค่ะกิจกรรมการขับร้องเพลงข้อที่หนให้นักเรียนนําเสนอชื่อเพลงที่นักเรียนชอบมา1เพลงค่ะและตอบคําถาม1.1ชื่อเพลงที่นักเรียนชอบร้องค่ะเพลงอะไรก็ได้ที่นักเรียนชอบร้องค่ะ1.2เพลงที่นักเรียนชอบร้องนั้นเป็นเพลงที่มีจังหวะช้าหรือเร็วค่ะ จากนั้นเรามาดูข้อที่2ค่ะให้นักเรียนฝึกร้องเพลงในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเพลงออกกําลังกายหรือเพลงโดเรมีฟ้าแล้วบันทึกการขับร้องค่ะวันนี้เราฝึกอยู่เพลงเดียวก็คือเพลงในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนักเรียนระบายสีลงไปในวงกลมช่องในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเลยค่ะข้อที่2ย่อยนักเรียนดูค่ะให้นักเรียนประเมินผลการขับร้องของตนเองค่ะและระบายสีลงไปข้อที่1 ร้องเพลงได้ถูกต้องตามจังหวะเนื้อร้องถูกต้องไหมคะนักเรียนร้องถูกไหมคะมีดีมากดีพอใช้ข้อที่2ร้องเพลงได้ถูกต้องตามจังหวะข้อที่ 3. ร้องเพลงได้ถูกต้องตามทำนองข้อที่4แสดงท่าทางได้เหมาะสมกับเนื้อหาของเพลงหรือไม่คะและนักเรียนชอบเพลงใดมากที่สุดเราจะตอบในน้ำมีปลาในนามีข้าวเพราะวันนี้เราฝึกอยู่เพลงเดียวนะคะ มาดูหน้าที่35ค่ะให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความที่ทำให้ร้องเพลงได้ไพเราะค่ะข้อที่ 1, ไม่ต้องออกเสียงควบกล้ำให้ชัดเจนถูกต้องไหมคะข้อที่ 2, อ่านเนื้อเพลงตามวรรคตอนของทำนองเอ๊ะทำให้เพลียเพราะไม่นอ้อข้อที่ 3, ฝึกออกเสียงพยัญชนะสระวรรณยุกต์ให้ชัดเจน ข้อที่4ดูแลตนเองให้มีความสวยงามอยู่เสมอเอ๊ทำให้เราร้องเพียงเพาะไหมคะและข้อที่5เปล่งเสียงคําร้องให้ตรงกับทํานองเพลงข้อที่4ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมหน้าคําตอบที่เป็นการสรุปความรู้เรื่องการขับร้องเพลงได้ถูกต้องค่ะมาดูสี่เหลี่ยมช่องแรกค่ะ การร้องเพลงที่ถูกต้องตามจังหวะและทำนองจะทำให้ร้องเพลงได้ไพรเราะสี่เหลี่ยมช่องที่สองค่ะการร้องเพลงด้วยน้ำเสียงเท่ไพเราะจะทำให้ร้องเพลงได้ดีขึ้นเอข้อไหนถูกเนาะช่องที่1หรือช่องที่สองเอ่ยหน้าสุดท้ายของเราค่ะหน้าที่36ให้นักเรียนกากรกบาททับคำตอบที่ถูกต้อง10คะแนนค่ะหน้านี้นักเรียนทำเองแล้วถ่ายมาให้ครูขมเลยนะคะ ครั้งต่อไปเราจะมาฝึกการขับร้องเพลงกันค่ะโดยเป็นการทดสอบเก็บคะแนนกลางภาคเรียนแต่จะเป็นเพลงอะไรนั้นครูขมยังไม่บอกและเรามาเจอกันครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย